จะเห็น ray หลังจากนั้นจะไม่เน้น ขนาดอีก็ไม่เน้น อีนี่สามารถที่จะเทียบเป็น schwa sound ได้ด้วย นี่อาจารย์สอนชาวอเมริกันบอกด้วยซ้ำนั่นเอง โอเคเนาะอ่ะครูพี่ออนจะอ่านให้ฟังทีละพยางค์ก่อน แล้วครูพี่ออนถึงจะอ่านเร็วๆ โอเค Refrigerator, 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 refrigerator อ่ะ คุณมาดูตรงตัว G ตัว G เป็นเสียง J อยู่ตรงนี้ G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  ตัว J เป็นเสียงก้อง เวลาคุณพูด J J J มันจะมี schwa sound ออกมาอยู่แล้ว ฉะนั้นคุณปิดตัว R เข้ามาหาเลย ก็จะเป็น refrigerator อย่าให้เสียงขาดในคำนี้ ฝรั่งเขาไม่เคยพูดทีละพยางค์เขาจะพูดรวบ refrigerator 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 refrig f r e fridge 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 เวลาคุณพูด refrigerator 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 คุณไปฝึกกับ Google Translate นะคะ บ้านเราเรียก Google นั่นแหละ คุณพูดแล้วคุณจะรู้เลยว่ามันถูก ดูตัวอย่างของครูพี่ออนพูดถูกหมดทุกตัวเลย
Refrigerator, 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 refrigerator.
คุณมาดูคำว่าพยางค์สุดท้ายกับ rator ทำไมออก der คนอเมริกันนะคะ เขาจะออก der เขาจะไม่ออก ter เพราะว่าตัว t อยู่ตรงกลางระหว่างสระสองตัว เปลี่ยนเป็นตัว d เขาเรียกเทคนิคนี้ว่า flap T flap T หรือว่า fast D คนอเมริกันจะเปลี่ยนเสียง T เป็นเสียง D หากอยู่ในตำแหน่งที่ไม่เน้นเสียง